สวัสดีครับทุกๆท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญหล่อกันเนาะ เหรียญหล่อพระลีลาหลวงปู่ซวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนะครับผม เหรียญหล่อเหรียญนี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่อง บิ๊กซีนวนครนะบิ๊กซีแล้วนะครับ ก็คือบิ๊กซีนี้ผมได้ผลงานมาเยอะมากเลยช่วงหลังๆเนี่ยเนาะ ครับผมก็เลยเดินบ่อยนะ <laughs> ที่อื่นก็ ไม่ค่อยได้เดินนะครับพูดถึงนะ ที่ไม่ได้เดินที่อื่นด้วยก็เพราะเงินจำกัดด้วยเนาะ เงินก็ใช้เงินเดือนไปหาเช่าหาบูชาพระมาเก็บไว้เนาะโดยส่วนตัวก็ยัง ไม่ได้ปล่อยพระนะครับหาก็หาปล่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยเพราะมีงานประจำอยู่เนาะ ก็เลย ใช้เงินเดือนที่ได้ประจำเดือนประจำวิกเนี่ยไปหาเช่าบูชาพระมาเก็บไว้นะครับผม ก็เลยเงินก็มีจำกัดนะครับเงินไม่ได้เอาปล่อยพระเอานำเงินมาหมุนเวียนเหมือนหลายๆท่านเนาะ ก็ใช้เงินเดือนอย่างเดียวเนาะก็เลย จำกัดในการ เวลาในการเดินแล้วก็จำกัดการซื้อด้วยนะครับผมบางทีไปเจอของแท้แพงๆมากก็เอามาไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าองค์ไหนที่สู้ได้ถึงเอามาได้นะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับวิธีการเดินตลาดพระผมเนาะครับผม มาพูดถึงประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ซวงวัดชีพระขาวหายหลวงปู่ซวงวัดชีพระขาวหายเนี่ยมี ตามประวัติเขาประมาณการไว้ว่าหลวงปู่ซวงวัดชีพระขาวหายเนี่ย ท่านเกิดเมื่อปี 2441 นะครับแล้วก็มา บวชหรืออุปสมบทตอน 2465 นะครับ แล้วท่านก็มา มรณภาพปี 2510 หลายๆท่านอาจจะ มี ความข้องใจความอะไรนะ มีความข้องใจเกี่ยวกับการพูดถึงประวัติของเกจิอาจารย์ต่างๆหรือประวัติของพระ กุพระอะไรต่างๆเนี่ยผมพูดไม่เยอะกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากการพูดถึงประวัติ ของพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเกี่ยวกับการอ่านเนื้อของผมเนาะ อ่านอายุพระอ่านเนื้อนะครับเกี่ยวกับการอ่านอายุพระของผมผมถึงพูดถึงแค่ปีพ.ศ.การเกิด การอุปสมบทการ เป็นเจ้าอาวาสการมรณภาพแค่นั้นนะครับก็คือไปเกี่ยวข้องกับการอ่าน อายุพระของผมนะครับไปเกี่ยวข้องกันเนาะก็เลยพูดถึงปีพ.ศ.แค่ปีพ.ศ.ให้ฟังไม่ลง ลึกถึงรายละเอียดอื่นๆนะครับผม ครับผม มาถึงพระที่อยู่ในมือของผมเป็นพระเหรียญหล่อเหรียญหล่อ พระลีลาหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนะครับ ครับผม ก็ ลักษณะที่สำคัญและที่สมควรจดจำเกี่ยวกับเหรียญหล่อหลวงปู่สวงนี้ก็คือ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเนาะแต่อันดับแรกนี่ไม่มีในองค์นี้นะ ไม่มีในองค์นี้นะอันดับแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยอันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะครับถ้าเป็น เซียนทั่วๆไปหรือคนทั่วๆไปเขาจะมองหา เนื้อโลหะเดือด เนื้อโลหะเดือดนะ เนื้อโลหะเดือดตามผิวแต่องค์นี้ไม่มี <laughs> พอองค์นี้ไม่มีเสร็จปุ๊บก็อาจจะมีหลายๆท่านตีเก๊นะครับมีหลายๆท่านตีเก๊แต่องค์นี้ไม่เก๊นะครับองค์นี้แท้เลยแหละแท้ประเภทดูง่ายเลยแต่ว่า สิ่งที่ เซียนหลายๆท่านเขาดูกันเป็นประจำก็คือรอยเดือดของเนื้อพระนะรอยเดือดของเนื้อพระเป็นยังไงเขาจะคล้ายๆเป็นยังไงครับ จะเป็นตุ่มๆเขาก็ไม่เป็นเขาจะเป็น คือยักขยักคือยักขยักตามผิวนะครับตามผิวประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เขาผิวเขาจะไม่เรียบ โดยทั่วไปแล้วนะ โดยทั่วไปผิวเขาจะไม่เรียบพูดง่ายๆดังนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือหลายๆท่านที่ดูนะครับแต่ พอไม่มีจุดนั้นเสร็จปุ๊บ หลายๆท่าน ตีพระองค์นี้เก๊นะตีพระองค์นี้เก๊นะเพราะพระองค์นี้ผิวเขาไม่เดือดนะ ผิวเขาไม่เดือดอันดับแรกนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นมาเขาก็จะเป็นผิวเดือดนะเขาจะเป็นผิวเดือดนะแต่องค์นี้ดันไม่เดือดนะพอไม่มีผิวเดือดเสร็จปุ๊บเนี่ยโดนตีเก๊ <laughs> จริงๆพระองค์นี้ไม่เก๊นะครับ อันดับแรกนะครับวิธีการดูของผมเนาะอันดับแรกก็คือ จุดที่เซียนหลายๆท่านเขาดูกันนะ แต่ส่วนตัวผมดูตรงนี้นะ ท่านเห็นขอบตรงนี้ไหม ตรงเนี้ยเขาจะมีขอบปิ้นนะ ขอบปิ้น ด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยเขาจะมีขอบปิ้นออกมานะ คือขอบเขาเป็นสองขยัก นะ อันดับแรกนะอันดับแรกถ้าไม่ตะไบทิ้งหมดก่อนนะจะเห็นขอบเป็นสองขยักแบบนี้นะ แต่ด้านขวามือขององค์พระเนี่ยเขาจะเป็นสองขยักเหมือนกันแต่ว่าเขาจะเป็นขยักหลบเข้าไปด้านในนะ ไม่อันนี้ไม่ ฝั่งซ้ายนี่คล้ายๆขอบปิ้น ฝั่งขวานี่คล้ายๆขอบหลบเข้าไปด้านในเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับขยักหลบ เนี่ยอันดับแรกนะอันดับสองมือด้านขวาขององค์พระเนี่ยเหมือนมีอิโต้นะ อันนี้ใช้สำหรับจดจำวิธีของผมนะเนี่ย เขาจะเหมือน มีดอิโต้นะ อิโต้แก้วน้ำหมาถ้าท่านใดเคยดูละครจากวงสมัยก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้นี่มีอิโต้แก้วน้ำหมานะหัวโตๆนะ ฝั่งข้างบนจะ โตๆ ฝั่งตั้งทางด้านคมจะ เป็นเส้นตรงนะ อิโต้แก้วน้ำหมานะครับอันนี้อันดับสองที่ผมดูนะอันดับสามผมตะแคงดูอย่างนี้เลย ฐานนะครับฐานเขาจะยื่นออกมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นพิมพ์ฐานสูงนะโดยเฉพาะพิมพ์ฐานสูงเขาจะยื่นออกมาอย่างนี้เนาะ เนี่ยเขาจะยื่นออกมาอย่างนี้นะ พระใกล้กล้องมากไปก็ไม่ดีเบลอนะต้องเอาออกไปจากกล้องอีกนะ เนี่ย ปลายฐานเขาจะยื่นออกมาประมาณนี้เลยเนาะ นี่อันดับสองที่อันดับสามที่ดูนะครับผมวิธีการดูของผมนะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีรอยเดือดนะถ้าไม่มีผิวเดือดเหมือนองค์อื่นๆที่เขาเล่นหากันนะ ก็จะดูประมาณนี้เนาะ ไอ้ผิวเดือดนะบางทีมันก็มีบางทีก็ไม่มีนะก็คือเอาแน่นอนไม่ได้แต่ถ้ามีนะเซียนส่วนใหญ่เขาจะดูตรงองค์ตรงนั้นกันนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าองค์ที่ไม่มีจะไม่แท้นะองค์ที่ไม่มีแท้ก็มีนะครับอย่างเช่นองค์ที่อยู่ในมือของผมนะครับครับผมขออนุญาตย้ำนะวิธีการสังเกตและจดจำ เกี่ยวกับ เหรียญหล่อพระลีลาหลวงปู่ซวงวัดชีปะขาวหายของผมนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ฐานสูงนะอันดับแรกดูขอบปิ้นนะดูขอบที่เป็นขยักตรงนี้นะ ฝั่งซ้าย ขยัก เกิน ขยักแบบเกินขอบพระออกมานะขยักเกินออกมาฝั่งขวาเป็นขยักหลบแบบนี้นะ เนี่ยถ้าดูข้างใต้เขาจะเป็นขยักหลบก็คือฝั่งด้านหลังเนี่ยจะหลบเข้าไปข้างในนะ นี่นะไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันป่ะเนี่ยเขา จะเป็นขยักหลบนะ นี่คือสองจุดนะ คือจุดนับเป็นจุดเดียวกันก็ได้เขาเป็นขอบเหมือนกันนะครับผม อันดับสอง มือนะครับมือองค์พระทางด้านขวาเนี่ยปลายมือองค์พระทางด้านขวาเนี่ย ดูเผินๆเขาจะเหมือนอีโต้แก้วหน้าม้านะครับก็คือฝั่งทางใต้ท้องเนี่ย จะเป็นเส้นตรงนะฝั่งด้านข้างหลังมือเนี่ยเขาจะเป็นโค้งเหมือนอีโต้แก้วหน้าม้านะ นี่นะ เนี่ยประมาณนี้นะ แต่ถ้าองค์ไหนชัดๆก็จะอาจจะมองไม่เห็นเนาะเพราะอาจจะมีนิ้วมือนิ้วอะไรมาบังนะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชัดแล้วครับ พระพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายจะไม่ค่อยชัดจะไม่ค่อยเห็นนิ้วมือนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ถ้าดูเผินๆก็จะเหมือนอีโต้แก้วหน้าม้านะครับตรงนี้เนาะ อันดับสามนะครับฐานนะครับฐาน โดยเฉพาะพิมพ์ฐานสูงนะครับ พระลีลาพิมพ์ฐานสูงหลวงปู่ซวงวัดชีพระขาวหายเนื้อทองเหลืองนะครับ ปลายฐานเขาจะยื่นออกมาอย่างนี้นะ นี่ ปลายฐานเขาจะยื่นออกมาอย่างนี้หลังเป็นหลังเรียบนะ หลังเป็นหลังเรียบนะครับขอบเป็นขอบแบบ ทั่วๆไปเหรียญหล่อทั่วๆไปก็จะมีตะไบนะ ก็จะมีตะไบนี้นะ ก็จะประมาณนี้ในการพิจารณา เหรียญหล่อเนื้อทองเหลือง พิมพ์ พระลีลานะครับพระลีลาพิมพ์ฐานสูงของหลวงปู่ซวงวัดชีปะขาวหายซึ่งจะแตกต่างจากหลายๆเหรียญที่ เราท่านเห็นกันนะคือ ผิวเขาไม่เดือดนะครับผิวเขาไม่เดือดผิวเขาจะเรียบๆเหมือน พระเหรียญหล่อทั่วๆไปอ่ะแต่ว่าแท้นะครับแต่ที่ ส่วนใหญ่เขาจะดูผิวเขาจะเดือดกันนะผิวเขาจะดูผิวเดือดกันนะ พระสมเด็จก็ผิวเดือดพระลีลาก็ผิวเดือดแต่ถ้าไม่เดือดมันก็มีนะครับอีตรงที่เดือดมันที่อยู่ที่อุณหภูมิของไฟนะครับ พระที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นอยู่ที่อุณหภูมิของไฟเขาจะเป็นแบบนั้นของเขาโดยธรรมชาตินะครับไฟแก่ไฟอ่อนอะไรเงี้ย เขาจะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะหล่อออกมาไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแล้วส่วนใหญ่พระหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายจะเขาผิวเขาจะเดือดนะฮะผิวก็จะเดือดนะ ฉะนั้น ไอ้ที่ไม่เดือดก็แท้ก็มีนะครับอย่าไปละเลยนะต้องสังเกตจุดอื่นด้วยนะสังเกตจุดอื่นด้วยนะอย่างองค์ในมือผมเนี่ยผิวเขาไม่เดือดแต่ว่าอาจจะมีหลายๆท่านตีเกนะแต่องค์นี้ไม่เกนะครับ แค่ไม่เหมือนกันอีตรงผิวนะแค่นั้นเองนะองค์นี้ไม่เกนะองค์นี้แท้ดูง่ายเลยแหละถ้าไปเปรียบเทียบกับ พระเหรียญหล่อสำนักอื่นๆเนี่ยนะแท้เลยนะครับแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับ เหรียญหล่อของหลวงปู่สวงเหมือนกันเนี่ยพระองค์นี้จะโดนตีเกนะเพราะว่าไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาเหรียญหล่อหลวงปู่สวง วัดชีพระขาวหายพิมพ์ลีลาฐานสูงมาให้ทุกท่านดูกันเนาะซึ่งเป็น เหรียญที่ดูง่ายแหละเพียงแต่ว่ามันไม่มีจุดผิวเดือดอย่างว่านะครับเขาก็เลยอาจจะตีเก๊กันนะ ไม่เก๊ครับแท้ก็มีแบบนี้ต้องสังเกตจุดอื่นด้วยนะ จุดตำหนิอื่นที่ต้องจดจำจุดตำหนิอื่นไว้ด้วยไม่ใช่ว่าดูจุดเดียวแล้วจ่ายตังค์เลยอะไรเงี้ย มันก็ ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ